เปิดชีวิตล่าสุดเทพพิทักษ์หนุ่มหน้าขาวปากแดงอดีตเน็ตไอดอลคนดังจำแทบไม่ได้หลังห่างหายจากวงการหลายปีปัจจุบันทำอะไรอยู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปรื้อความจำกันค่ะยังจำกันได้ไหมคะกับเน็ตไอดอลชื่อดังเทพพิทักษ์ แอสละหนุ่มหน้าขาวทาปากแดงผมสีทองหลังจากหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงนานหลายปีอดีตเด็กในสังกัดของพจน์อานนท์จากคนขับรถส่งของกลายเป็นหนุ่มคิวทองเมื่อ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วปี สองห้าห้าเก้า นะคะเทพพิทักษ์ได้เกิดเหตุขับรถชนท้ายรถแท็กซี่ก่อนจะตกลงจ่ายค่าซ่อมรถให้กระทั่งเวลาผ่านไปกลับติดต่อไม่ได้ทำให้คู่กรณีต้องเดินทางไปแจ้งความและตามไปทวงด้วยตนเองถึงสตูดิโอเวิร์กพอยต์จากเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้สุดท้ายพจน์อานนท์ได้ประกาศตัดขาดกับเทพพิทักษ์นอกจากนี้นะคะเมื่อปี สองห้าหกห้า เทพพิทักษ์ยังเคยก่อเหตุหลังจากขับรถกระบะเข้าไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่สน.ทุ่งสองห้องแล้วไม่จ่ายค่าน้ำมันจนถูกแจ้งความเอาผิดก่อนที่ข่าวจะเงียบหายไปค่ะล่าสุดเทพพิทักษ์ได้กลับมาทำงานขับรถและเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลอยู่ตลอดรวมถึงมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คนโดยภาพใน เฟซบุ๊ก ยังมีภาพที่เจ้าตัวเซลฟี่แบบไม่ได้แต่งหน้าขาวและทาปากแดงด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ